กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในช่องของ Gamer Mobile Thailand แล้วเราก็มาอยู่ในเกมของ Roblox นะครับวันนี้พี่ได้ทำการนัดชาวแก๊งนะครับมาร่วมเกมด้วยกันนะครับความฮาและความสนุกจะมากขนาดไหนไปชมในคลิปได้เลยจ้าโอ้แล้วก็ลืมไปเลยนะครับคลิปนี้พี่ขอสัก15ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปถัดๆไปโอเคเพื่อ พร้อมแล้วรับชมคลิปได้เลยครับผมโอเค ไปกันเลย โอ้ได้อะไรอ่ะได้เลย หาคนที่ทำอะไรนะ <laughs> แท็กทีมไหมน้อง
เย็นได้ปืน
ได้เลยอ่ะ
ยิงแม่ง เฮ้ย ทำไมเนี่ย
หักหลังหักหลัง
ไอ้
นี่คือการหักหลัง
ไอ้หมา
อ้าวทำไมฉันไม่
นี่ไงกางเกงยีนหรอไหม
ไงมึง
เกงยีนเกงยีน
เก่งดีเก่งดี เฮ้ยอะไรอ่ะ อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะบอกนะบอกว่าอย่าโซนนะอย่าโซนนะพี่บอกก่อน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเชี่ย
เฮ้ยนี่อะไรวะ
เชี่ยมาเด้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  พลังอะไรวะ
คนมั่วไอ้คนมั่ว
โอ้ย
อะไร
Bye, have a great time.
อุ้ย
ปากกา
เฮ้ยเจ๊เต้ยแท็กไหมเต้ยเต้ยแท็กไหม
เอาทักไทยมือ
แท็กมาแท็กเกิดแท็ก อุ้ยของดีว่ะ
อีหมา
โทษลั่นยังไม่เคยใช้
อยู่ไหนกันเออ อยู่ไหนกันจ๊ะ
ดัน
เบบี้ เบบี้อยู่ไหนกันจ๊ะ เฮ้ยใครวะใครไหลหลังวะไอ้เหี้ยไปแล้ว
ตี
ใครอยากหนึ่งหนึ่งมาห้องนี้นะจ๊ะ
อยากของหนึ่ง
ห้องเนี่ย
กูปิดนี่แล้วกูกลัวตกลงไปเยอะ
เฮ้ยใครวะ
เออเออ
เฮ้ยเกินจุดจ้า
นี่ไง
ไงมึง ไหนวะ ได้เลยอะ ไปเลยน้อง
โอ้ อุ้ยอุ้ยโหนะสดสว่า เออสดสว่าอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สู้ๆหรอสู้ๆหรอ
ไอ้เหี้ยเหี้ย
สู้ๆหรอสู้ๆหรอไปเลยน้อง
เอามาไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้ว
นี่ โอ้
ไอ้ มาดิ
เฮ้ย
อยู่ไหนอ้าวตายหมดแล้ว
เปิดไหมล่ะระเบิดไหมล่ะฮะ
สักหน่อยมาล่า
นี่ไง
นี่ไงนี่ ไอ้คือเด็กดื้อวะ นี่ไง
อุ้ยเหี้ยระเบิดตาย
เฮ้ยเด็กดื้อเราอะ
มาดิมาดิมาดิจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม
อุ้ย
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
お前はもう死んでいる。何？
ไอ้ตุ้ย
ไอ้เหี้ยฟิวน้องห้องเลยเหี้ย
อุ้ย ปิว
ฟิว
เชมันปิวออกนอกห้องเลยเมื่อกี้ กูจะตายแล้วสัตว์
บิบเบลคืออะไรวะ
เออ เออตาย
ไอ้ขี้หมา
มาใกล้ๆฉันหน่อยสิเธออะ
พี่น้องก็เพียรู้นะ
ไอ้ยี่นี่คือยี่อะไรวะ
มาใกล้ๆฉันหน่อย มาใกล้ๆฉันหน่อยสิ พี่นนท์มาใกล้ๆผมหน่อยสิ ผมอยาก
ไอ้ยี่ใครยิงกู
ใกล้พี่จังเลย
ไอ้ยี่กูนี่ ตกใจ
โอ้ สิ
กูโดนไว้กับยันสิทธิ์ตาย
โอ้ มาสิมาเธอจ๋ามาใกล้ๆสิระเบิดตุ้ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปเอาแค่นี้ครับ แต่ไม่เล่นแบบกดไว้เลยครับ
ไป ไป
ไม่ใช่เลย
ไอ้ยี่โดนใครวะน่ะ เอ้ย
เฮียออนไลน์
คอนไงอะ
ออนไลน์ ออนไลน์
ไอ้ยี่กูตาย
อุ้ย
อะไรอย่างนี้
อุ้ยสวยไปเลย
โคตรเหี้ยไอ้สัส โคตรเหี้ยเลยนะ
โอ้ดามันก็ขี้โกง
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรวะ ไอ้สปินเนอร์ นี่แหละ ปืนไม่เอาเอ้ยเต้ยใจเย็น
เฮ้ยเฮียโมไอ
เอ้ยแท็กทีไหมน้อง